ครับ
ครับ
เอ่อไม่ว่าโทรศัพท์อะไรก็ได้นะครับเออขอให้มีระบบบลูทูธนะครับ
อือฮึ
ในตัวของเอ่อเครื่องเล่นเนี่ยมันจะปล่อยเปิด
ห้องกลางไงครับห้องกลางสามล้านสามล้านสามล้านห้า
บลูทูธออกมาอยู่แล้วนะครับ โดยปกตินะครับ เอ่อตัวของที่ใช้การเชื่อมต่อเนี่ยของตัวบลูทูธนะครับ
ไม่ได้ครับ
จะใช้คำว่า ไอ เอ็น เอ ดับเบิลยู เก้าศูนย์ศูนย์อีที
ใช่ครับห้องไม่ลด
นะครับถ้าอันนี้เป็นสมาร์ทโฟนของ iPhone เนี่ย
ไม่เอาใหม่อ่ะ ไอ เอ็น เอ ใช่ไหม
เอ่อ ไอ เอ็น เอ ครับตามนี้เลยครับดับเบิลยู
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เก้าศูนย์ศูนย์ อี ที
ได้หมดเลย
ทุกรุ่นใช่ไหม
เอ่อทุกรุ่นครับมันจะขึ้นตัวนี้
ได้หมื่น
เอาขึ้นเลย
เพราะว่าเป็นบลูทูธเฉพาะของตัวเครื่องเล่นนี้
ครับผมครับผม
อ๋อ
นะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปเลย อันนี้ตัวอย่างก็คือเป็นของของ
ชื่อเอ็กครับ
iPhone นะครับ มันก็จะ
เอ็ก เอ็กครับเอ็ก
เป็นการ pair ให้เลย
ครับครับผม
นะครับ พอเวลา
ได้ครับ
ใส่ passcode นะครับ หน้าจอแสดงให้เห็นอยู่แล้วครับ มันคือศูนย์สี่ตัว แล้วก็ใส่ที่ตัวโทรศัพท์ได้เลยครับศูนย์สี่ตัว แล้วจัดการ pair ได้เลยครับ มันก็เชื่อมต่อให้โดยอัตโนมัติ โดยปกติก็สามารถใช้งานได้เลยครับ
เหมือนแคมรี่รุ่นเก่าครับมันจะเปิดบลูทูธอยู่จะปล่อยมาให้อยู่แล้วครับ
เปิดตลอด
อ๋อมันเปิดมาอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ
ครับ ไม่ยากครับ
เออตัวนี้ไม่ยากไม่เหมือนแคมรี่
แค่นี้ใช่ไหม
แต่รอเชื่อมต่อสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าเชื่อมต่อได้แล้วมันจะแจ้งว่าเนี่ยครับ connect เราก็สามารถเอ่อโอนถ่ายในเรื่องของเอ่อพวก ข้อมูลนะครับ อย่างข้อมูลในเรื่องของไฟล์เพลงนะครับ แต่ไฟล์รูปภาพไม่ได้นะครับ ไฟล์เพลง หรือว่าถ้าเชื่อมต่อโทรศัพท์เนี่ยนะครับ ก็สามารถโอนถ่ายในเรื่องของข้อมูลได้ นะครับ เราก็สามารถกลับไปที่นะครับเมนูเดิมนะครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดการโทรนะครับ สามารถที่จะเอ่อ
เอาเบอร์พี่กิตเบอร์อะไรเบอร์พี่กิตเบอร์อะไร
โอนถ่ายอ่ะฮะ ครับผมเบอร์พี่ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์ ศูนย์แปดสาม
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง
พอเวลาใช้งานนะครับ ก็สามารถโทรออกจากเครื่องก็ได้นะครับ หรือว่าบนหน้าจอก็ได้นะครับ
เดี๋ยวโทร
ครับ ก็เสียงจะขึ้นบนรถนะครับ
อ่ะกดรับดิ
อือฮึ
ถ้าเกิดในกรณีกดรับนะครับ ก็กดบนหน้าจอได้เลยนะครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับโอเคกดเลย
ก็จะใช้งานไม่ยากนะครับ วางสายก็สามารถวางสายจากหน้าจอก็ได้นะครับ ก็คือทำงานบนหน้าจอทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีโอน ถ้าเกิดในส่วนของนะครับ เรียกว่าถ้าเรามีรายชื่อของโทรศัพท์เนี่ย เราก็สามารถค้นหาเบอร์รายชื่อนี้ได้นะครับ เมื่อกี้มีเสียงเรียกเข้าเราก็สามารถดูได้ครับ
ถ้าเกิดเราเมมเราเมมชื่อเอาไว้ครับมันก็จะโชว์เลยเป็นชื่อ
อันนี้มันโอนหายแล้ว เนี่ยครับ ในเครื่องอะครับ
อ่ะ
ครับ
มันก็จะโอนเข้าไปถ่ายอย่างนี้ให้เลย
อ่าฮะ
นะครับ ใช้งานไม่ยากครับ
พอพอไปถึงพอไปถึงใช่ไหมครับเอามือถือเปิดบลูทูธแล้วก็ค้นหาคำว่า Car Multimedia
อ่าไม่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 ใช่คือตัวนี้เป็นโค้ดของมันเลย
เอ้ยไม่ไม่มีใช่ไหม อ๋ออ่าฮะ
จะเป็นตะกี้เนี้ย
อ่ะไหนเริ่มใหม่อ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่พี่ก่อนดู
ที่ขึ้นมา
อ่าอ่านอ่านเริ่มใหม่
อันนี้ก็ไม่อ่าอันนี้ครับ ก็คือเริ่มต้นนะครับ ก็ใช้โทรศัพท์ที่มีบลูทูธนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วเปิดบลูทูธนะครับ ถ้านะครับบลูทูธเปิดปุ๊บ จะเห็นในตัวของในการเชื่อมต่อนะครับ ก็คือ ไอ เอ็น เอ ดับเบิลยู เก้าศูนย์ศูนย์ อี ที นะครับ ก็เรากด pair หรือว่ากดกดการเชื่อมต่อได้เลยนะครับสำหรับบลูทูธนะครับ โดยตัวเครื่องเล่นเนี่ยจะเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเครื่องไหนที่ไม่เคยเชื่อมนะครับ สามารถนะครับเอ่อมันจะแจ้ง password บนหน้าจอให้อยู่แล้ว ก็คือ ศูนย์สี่ ตัว ก็กด ศูนย์สี่ ตัว
ทุกรุ่นใช่ไหมต้องใช้ศูนย์สี่ตัว
ทุกรุ่นครับ ศูนย์สี่ ตัวครับ
รหัสตัวเดียว
รหัสตัวเดียวนะครับแต่ในเรื่องของข้อจำกัดเนี่ยเอ่อผมไม่มั่นใจว่ามันจะสามารถเชื่อมต่อเนี่ยได้ไม่เกิน
โอเค
ห้า เครื่องหรือเปล่านะครับสำหรับเครื่องเล่นตัว Alpine ตัวนี้นะครับ
ครับ
ครับผม แต่โดยปกติของ Toyota เนี่ยจะได้คือ ห้า เครื่องต่อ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 หนึ่งเครื่องเล่นนะครับ
ต้องเป็นบางรุ่นด้วยนะ
สุด
iPhone แล้วก็สมาร์ทโฟนบางบาง
ใช่
บางตัวด้วย
ครับผมการเชื่อมต่อของตัวบลูทูธก็ลองดูครับนะครับ สามารถลองเปิดดูนะครับ ถ้าสมาร์ทโฟนก็ใช้งานง่ายหน่อยนะครับ
จำง่ายๆครับชื่อเนี่ยครับ
นะ
ไอ เอ็น เอ ครับ ดับเบิลยู เก้าร้อย
อี ที
อี ที มันคือรหัสของรุ่นเครื่องเสียงตัวนี้แหละครับ
ครับ
อ่าฮะเท่านั้นเอง
อ๋อ รหัสของตัวนี้ใช่ไหม
ครับมันเป็นของรุ่นครับรุ่นของเครื่องเสียงตัวนี้ครับอ่าฮะครับ
ตัวนี้เลยเฉพาะของมัน
อ๋อ
นี่ครับ ไอ เอ็น เอ ดับเบิลยู เก้าร้อย อี ที เนี่ยครับจำแค่นี้ไว้
ครับ
แล้วกด connect ไปเลยครับเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วก็ใส่ถ้าเกิดไม่เคยไม่เคย connect อ่ะมันจะถามว่าให้ใส่ password แล้วก็กดคำว่าศูนย์สี่ตัวอ่าฮะแล้วก็เชื่อมได้แล้วครับ
ก็กด เชื่อมแล้ว
อ่าฮะครับผม
การใช้งานก็ถ่ายโอนหมายเลขโทรศัพท์ได้เหมือนกันครับผมไม่ยากครับ
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ